สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรวัฒน์ ຄໍ้าภีครับ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เจ็ด ครับ สาขาการศึกษาปฐมวัยกลุ่มหนึ่งครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับสื่อพัฒนาการทางด้านภาษานะครับ สื่อที่ผมทำมามีชื่อว่าวงล้อคำศัพท์ครับ มาในหมวดสัตว์นะครับ ครับสำหรับการละเล่นนะครับก็คือให้คุณครูครับแจกคำศัพท์ ที่ติดอยู่กับที่หนีบนะครับ พร้อมกับให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็จำว่าคำคำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ แล้วให้นำมาหนีบในวงล้อที่คุณครูจะทำขึ้นนะครับ คือคำในความคือความหมายนี้ให้ตรงกับรูปภาพนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ผมทำนะครับ คือทำจากกระดาษหลังรูปครับ แล้วก็ที่หนีบไม้ไผ่ครับ สำหรับพัฒนาการที่เด็กได้เล่นสื่อนี้นะครับ ก็พัฒนาการทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านที่หนึ่งเลยครับคือด้านร่างกายครับ ด้านร่างกายคือพัฒนากล้ามเนื้อมือและตาให้มีประสานสัมพันธ์กันนะครับ ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กครับ ในการจับหนีบแบบนี้ครับ ด้านที่สองครับด้าน อารมณ์ครับ คือการรอคอยครับ รอคอยว่า มีคำศัพท์ตรงกับความหมายที่เราถือหรือยังไงครับ ในกิจกรรมครับ ด้านสังคมครับ คือการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์ของ นักเรียนกับครูหรือว่าระหว่างนักเรียนกับนักเรียนครับ ด้านสติปัญญานะครับ คือความจำว่าคำคำนี้มีความหมายว่าอะไร แล้วก็รูปภาพ ตรงนี้มีชื่อว่าอะไรครับ ว่าตรงกับ คำคำนี้หรือยังครับ ครับสำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นสื่อพัฒนาการทางด้านภาษานะครับ พัฒนาทางด้านการฟังนะครับ ก็เกิดจากการที่คุณครูอ่านให้ฟังนะครับ ว่าคำคำนี้อ่านว่าอย่างไรนะครับ ด้านต่อมาคือด้านการพูดนะครับ เด็กๆก็จะได้ฝึกพูดนะครับ ว่าคำคำนี้ออกเสียงอย่างไรนะครับ ออกเสียงถูกต้องหรือไม่หรือว่าออกเสียงได้หรือไม่ได้ประมาณนี้ครับ ด้านการอ่านนะครับ เมื่อเด็กๆเปิดไปเจอคำคำนี้นะครับ อ่านในหนังสือหรือว่าในสถานที่ต่างๆครับ เด็กๆก็สามารถชี้ เช่นคำนี้อ่านว่าหมูอะไรประมาณนี้ครับ ด้านการเขียนนะครับ เมื่อเด็กๆไปเจอ รูปภาพหรือว่าคำคำที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะครับ เด็กๆก็จะสามารถ เขียนได้เร็วขึ้นเลยครับ แล้วก็มีพัฒนาทางด้านภาษาได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับ